น้องน้องงงที่เขายังงงหินแก้วขนเหล็กนะครับอ่าเป็นประมาณนี้ที่น้ำนะครับ
นะจ๊ะ แล้วก็ moonstone นะคะ เรียกว่าพลังของพระจันทร์นะคะ
ในฐานะตัวแทนแห่งดวงจันทร์ฉันจะลงทัณฑ์แกเอง
โหขายดีมากเลย
หมดแล้ว อาม่าต้องปลูกเองไหมอย่างนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้ชายรัตนะคะอาม่าจะพามาเดินเยาวราชช้อปปิ้งนะคะ จะมาหาซื้อของค่ะ มาดูกันว่าวันนี้อาม่าจะพาไปดูอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวตามมานะคะ
อ่าตรงนี้คืออะไรครับอาม่า
ซอยที่เขาขายหินนะคะ ตามมาเลยค่ะ
อ๋ออันนี้นะครับจะเป็นซอยที่เขาขายพวก หินนะประดับแล้วก็จะมีอันนี้เป็น เหมือนกับเขาขายพระเทศเป็นเหมือนกับของห้อยตั้งโชว์ โอ้โหนี่พวกนี้จะเป็นหินนะเป็นเครื่องประดับ เรียกว่าเป็นเหมือนกับของมงคลเนี่ย นี่นี่สวยนะ เยอะเลย เออ ซอยนี้ไม่เคยเดินเข้ามาเลยนะเนี่ย เฮ้ยนี่โอ้โหนี่น่ารักนะอืม เป็นเหมือนพวก ของตั้งโชว์นะเนี่ย อาม่าเดินเร็วมาก อาม่าจะมีร้านประจำนะครับ ตรงนี้
น้องสวัสดีค่ะ
น้องน้องงง
มาซื้อแก้วขนเหล็ก
ที่เขายังงง นี่นี่ร้านนี้นะครับร้านนี้เป็นร้านประจำอาม่านะ
ใช่ร้านประจำ
อ่ะอาม่ามาประจำใช่ไหม
ร้านหินค่ะ
ร้านหิน
ประจำ
อ่านี่จะเป็นพวกนี้นะ อ๋อ คือหินมันจะมีหลายเกรดนะใช่ไหม
ใช่ที่ตอนนั้นที่มาไลฟ์ก็ร้านเนี่ย
หินมันมีหลายเกรดใช่ไหมครับพี่
ใช่
ใช่
อันนี้อย่าง
อ๋อ
อันนี้กำเท่าไหร่คะ
อันนี้เอ่อกำลังยี่สิบ
ประมาณยี่สิบเหมือนเดิมก็เนี่ยเนี่ยแม่เนี่ยแม่ซื้อ
อ๋ออ๋อคิดเป็นกรัมนะ
อันนี้ใช่ไหมคะแก้วขนเหล็กหรือว่า moonstone คะพี่
เออ
อ๋อขออนุญาตนะครับ
ใช่วันนั้นซื้อ
อ๋ออันนี้นะครับอันนี้เป็นหินแก้วขนเหล็กนะครับอ่าเป็นประมาณนี้คือมันจะมีเหมือนขนอยู่ข้างในนะอ๋อเส้นไหมเส้นไหมอยู่อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เส้นไหม เขา
หินพวกนี้คิดเป็นกรัมนะมีใครที่จะมาซื้อนี่มาได้เลย
เป็นเส้น
อ๋ออันนี้พวกนี้จะเป็นเส้นนะพี่เขาบอก อันนี้เป็นหินนะครับพี่อ่าถ้าแบบนี้เป็นเส้นๆพวกนี้จะราคาถูกกว่านะมันก็จะมีหลากหลายสี สามารถไปร้อยทำเครื่องประดับได้นะครับนี่นี่นี่โหแต่ร้านนี้เยอะจริงๆนะแล้วมันก็จะมีตัวติดนะตัวห้อยเป็นแบบเนี้ยปีเสีย เออแล้วก็มีกังหัน อ่าเนี่ยมันจะมีพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นหินเหมือนกัน เขาก็จะมีแยกตามเกรดนะ ถ้าอยู่ในนี้มันจะราคาสูงใช่ไหมครับผมอ๋อถ้าอยู่ในนี้ก็คือจะราคาจะแพงขึ้นเพราะว่าเกรดมันจะดีกว่า
ใช่ใช่พวกนี้เราขายเป็นตัน
หินพวกนี้ดูจากไหนครับ วิธีดูว่ามันจะถูกหรือแพงอ่ะพี่ ดูจากความใสของมันป่ะครับพี่ใช่ไหม
จะใสด้วยค่ะถ้าใสมากก็จะแพงมาก
อ๋อใสด้วย อ๋อพี่เขาบอกว่าหินเนี่ยมันจะดูจากความใสความเงาของหินนะครับ ถ้ามันมีความใสมากราคามันก็จะสูง
ถูก เก่งค่ะ
แล้วก็พวกแร่ธาตุอะไรต่างๆที่มันอยู่ในหินเนี่ย
เพราะว่าอยู่ข้างหน้า คุณน้อง
มีแร่อยู่ในหินมากมันก็จะราคาสูง แยกไปตามประเภทของหินนะ วันนี้อาม่าจะเอาแก้วขนเหล็กนะ เออสวยนะเนี่ย มีความใสด้วย
นี่เขาขายเป็นเท่าไหร่
ถ้ามามาร้านนี้ได้เลยนะร้านพี่เขาเนี่ยจะทะลุจากตรงนั้นนะเยาวราชนี่มาออกตรงซอยนี่นะ
อันนี้ก็หลายร้อยไม่ใช่ถูกนะลูก
พี่ก็จะชั่งแล้วนะ คิดเป็นกรัม อันนี้สามสิบสองกรัมนะ
สามสิบสอง
กรัมละยี่สิบบาท
นะนะหกร้อยสี่สิบนะ
ราคาหกร้อยสี่สิบนะ อ่ะพี่เขาลดให้หกร้อยนะ นี่มาร้านนี้เลย
นี่แบงค์ร้อยอยู่นะ
ร้านเจ๊น้ำนะครับหินมงคลมาได้เลยพี่เขาใจดีนะพี่เขาลดให้
เขาแก่แล้วเขาแก่แล้ว ใจดี
นี่เป็นลูกน้องนะเจ๊น้ำอีกคนหนึ่ง
เจ๊น้ำอ๋อเจ๊น้ำอีกคนหนึ่งอาม่าแนะนำหน่อยครับว่าหินที่เขานิยมกันผู้หญิงใส่สวยงามมีความเป็นมงคลนี่จะมีอะไรบ้าง
มีเยอะเลยนะคะก็คือหินไหมทองนะคะนี่นะคะเป็นไหมเยอะมากเลยแล้วก็หยกจักรพรรดินะคะแล้วก็ moonstone นะคะเรียกว่าแสงพลังของพระจันทร์นะคะ
ที่อ่าทองอ่า อะไร
ในฐานะตัวแทนแห่งดวงจันทร์ฉันจะลงทัณฑ์แกเอง
มีหินแสงดวงจันทร์นะคะหยกห้าสีค่ะ
แล้วมีอะไรอีก ก็เยอะนะ มันมีเยอะจริงอะมาก
อันนี้สวยค่ะหินตาเสือค่ะมีเยอะมากแล้วก็ข้างบนนะคะอเมทิส
มีอะไรอีก เป็นสีม่วงๆใช่ไหมล่ะ
ใช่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 
อ๋อออมซีจะเป็นสีม่วงๆอย่างนี้นะ
โอ้คุณน้องสีตรงพม่า
ก็สวยนะ
เจ้าของร้านอันเนี้ย
อ๋อพี่น้ำนะครับ ใครอยากจะได้หินมาดูที่นี่เลยที่นี่เยอะจริง
เดี๋ยวโปรโมทให้บางที
มีทุกอย่างนะ
ทำอยู่
ๆ ครับ
มาร้านนี้เกือบครบทุกอย่าง
เยอะจริงๆครับ ขายถูก
ก่อนร้อยอะไรพวกนี้มีเกือบหมด
อืม
ที่เยาวราชนะคะ
นี่เรียกว่าอะไรครับอ่ะ
ค่ะ ซอยหนึ่งเบอร์เจียค่ะ
ซอยนี้เราเคยเข้ามาแล้วนะ มันก็จะมีพวกของกินเยอะ นี่รากบัวอาม่าวันนี้ม่าจะพาไปซื้ออะไรนะ อะไรนะ
ขนมคุกกี้เผือกวันนี้อาม่าขอซื้อหลายอย่างหน่อยนะคะไหน
นี่มีติ่มซำด้วยนะ
จังร้านนี้ก็เออนี่
น่ากินนะ อ๋อ อ๋อ นี่นี่เอง เขาถึงเรียก
เป็นเบอร์เจียค่ะ
ตอนนี้เป็นพวกของกินเยอะนะอ่ะอาม่าพาไปดูร้านไหนที่มาบอก นี่มีหอยจ้อด้วยนะ น่ากินขนมจีบ
ไปซื้อร้านนู้นดีกว่า
แล้วก็ลูกชิ้นกุ้ง
นี่ไงร้านพริกไทยตามมือเหรอก่อน
ร้านนี้ร้านขายอะไร
ร้านพริกไทยตามมือค่ะง่วนสุนค่ะ
ง่วน
ยี่ห้อนะคะ
ร้านง่วนสุนนะ โอ้ร้านนี้สุดยอดเลยนะ นี่เขารีโนเวทด้วยข้างใน อาม่านั่งอยู่ อันนี้เป็นร้านดั้งเดิมเมล็ดพริกไทยตามือนะเออมันมีเมล็ดพริกไทยเยอะนะเนี่ยมันมีพริกไทยดำเมล็ดพริกไทยเกล็ดเมล็ดพริกไทยขาวเมล็ดพริกไทยป่นแล้วก็ผงพะโล้นะผงกะหรี่ก็มีอันนี้อะไรวะ
ดังเด็ดค่ะ ใช่ ก็ของ
เกลือหิมาลัยหิมาลัย pink salt
บนกัน
เกลือชมพู
จะไอรส
แล้วก็อันนี้จะเป็นเกลือหิมาลัยเหมือนกันแต่นี้เป็นเกลือสีดำ อันนี้จะเป็นอย่างเงี้ย
ต่อค่ะ
เออ เออแม่เกลืออย่างเงี้ยนะใช้นะแม่เกลือเกลืออย่างเงี้ยดี
อันนี้
ทำอาหารได้
ใช้โป๊ยกักค่ะเครื่องพะโล้เวลาต้มพะโล้นะคะ พริกไทยนะคะเวลาทำอาหารเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่อันนี้นี่ป้ายเขานะโอ้โหนี่ร้านนี้ดั้งเดิมเลย
ดอกไม้จีน
เอาไปต้มน้ำแกงนะ
สาหร่ายเหรอสานะ
อ๋อนี่สาหร่ายนะ อันนี้คืออะไรครับป้า
สาหร่ายทำน้ำแกงนะคะ
อ๋อนี่เป็นเครื่องป่นพริกไทยนะ เนี่ยดีทันสมัยนะก็คือเอามาใส่ลงไปในเนี้ยแล้วมันก็บดบดบดลงมาก็ออกมาตรงนี้
จ้า
อันนี้คือพริกไทย
ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะร้านนี้ค่ะ
ร้านร้านนี้ร้านยงรุ่งเรืองนะอาม่าซื้อร้านนี้บ่อยมากร้านนี้ขนมเยอะขนมคุกกี้อะครับคุกกี้
เอาขนม คุกกี้
หมด
โอ้โหขายดีมากเลย
หมดแล้ว อาม่าอดนะครับทุกอย่าง
เดี๋ยวยังมีอีกร้านหนึ่ง
อาม่าไม่ยอมแพ้
ถึงอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะร้านเจ๊แดงลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งเกี๊ยมฉ่ายค่ะ
อ่ะอันนี้คือร้านเจ๊แดงนะ
ลูกชิ้นกุ้งสุดเท่าไหร่ลูก
นี่จะเป็นเมนู
เกี๊ยมฉ่ายน้ำมันงาเกี๊ยมฉ่ายธรรมดาไชโป๊ปลางาขาวขาเด็กไชโป๊เห็ดหอมลูกชิ้นกุ้งพิเศษลูกชิ้นกุ้งธรรมดาเกี๊ยวปลาปลาสวายลูกชิ้นกลมลักกี้ลูกชิ้นแคะลูกชิ้นปลาไฝฝนแล้วก็หอยจ้อซุปเปอร์พิเศษหอยจ้อ แล้วก็หือกล้วยปลาเต้นนะครับ
ค่อนข้างเยอะเลยอันนี้คือเป็นวัตถุดิบไปทำอ๋อก็ทำเป็นถุงๆอยู่ตรงนี้เลย มีหอยจ้อเผือกเจด้วยอยู่ข้างในปลาเส้นนะ อันนี้อาม่าซื้ออะไร
ลูกชิ้นกุ้งร้านเจ๊แดงค่ะเจ๊แดงค่ะ
อาม่าซื้ออะไรครับม่าม่าอาม่าไม่บอก
เอาไปเยอะๆโลเท่าไหร่นะคะเอาสองโลอย่าเอาน้ำเยอะ
อันนี้อะไรม่า
ร้านเจริญค่ะขายเกี๊ยมไส้ดองอร่อย
แล้วนี่คืออะไรที่ม่าซื้ออะ
ผักกาดดองเอาไปเยอะๆนะเขาชอบกินใบเยอะ
ดองนะ ร้านเจริญนะนี่
เนี่ยดีอันเนี้ยมีใบ
อาม่าบอกอ๋อที่เขาขายพวกของดองผักดองของที่อยู่ในกระปุกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของดองอ่ะอาม่าเลือกเยอะนะ
สองโลดู เออมันมันไม่
อันนี้อะไรนะร้าน
เกี๊ยมไช่ดองอันนี้เป็นหูอันนั้นเป็นต้นอันนี้เป็นใจ
แล้วนั่นอ่ะพวกนั้นอ่ะ อ๋อพวกนั้นแหละ
นี่
อ๋อพวกนี้จะขิงกระเทียมดองนะร้านนี้เยอะมากเยอะจริงของดองโห
ขิงดอง จะใส่ใบอีกหน่อยจะได้อร่อยมันหนักนะแต่มันหิ้วหนัก
อาม่ากำกับ อาม่าต้องปลูกเองแล้วอย่างงี้ปลูกเองดองเองเลยแม่ม่า ฮะอาม่า
ต่อ
อ๋อนี่เดี๋ยวเขาจะกลับไปปลูกเองละ
เออ
โอ้ร้านนี้นะร้านตั้งเต็งเฮงนะครับโอ้ร้านนี้ขนมเยอะโคตรโคตร เยอะมาก สุดยอดเลยเยอะจริงๆมีของเล่นด้วยพวกขนมนะอาม่าโซโล่ละร้านนี้ อ่า นี่คนนี้ขนมโบราณนะเป็นเหมือนบ๊วย ก็นี่อันนี้จะเป็นอ่า
แล้วพวกนั้นน่ะ
ขนมห่อนะอาม่าดูอยู่
เอาบวย
อันนี้เป็นขนมที่มันอยู่ในปี๊บ เมื่อกี้อาม่าซื้ออะไรไปขนาดม่าไม่ถูกใจมากก็โดนไปสามสี่อย่างแล้วเนี่ย
รู้สึกของถูกใจ มาแล้วค่ะจำเป็นต้องซื้อนะ
อาม่าอยู่บ้านนานละหลายเดือน
ค่ะ
เก็บกดเลยออกมาถล่มหน่อย
เสร็จแล้วนะคะขนม ลิ้มจึงเทียง
หันมาพูดอีกแล้ว
ตึกดำฟันค่ะ
ร้านอะไรครับ
ร้านหมูแผ่นค่ะ
อาม่าจะซื้อนะ อันนี้จะมีหมูแผ่นหมูหยอง หมูทุบกุนเชียง หมูหวาน หมูหยองแบบกรอบ
แม่ว่าหลอกใหญ่แล้วมัน
โอ้ลดสินค้าสู้ภัยโควิด ห้าร้อยกรัม ห้าร้อยห้าสิบบาท นี่ร้านนี้นะ ดั้งเดิมเลย ลิ้มจึงเทียงนะ เจ้าเก่า ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจของอาม่าแล้วนะครับ เดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูอลิซด้วยนะคะ แล้วตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ